สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับเห็นวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับ ต้องพูดถึง วง CGM48 นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันเกิดของน้องมามิ้งมานิชาเอี่ยมดิลกวงสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้น้องร้อนแรงมากนะครับกำลัง ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะประกาศซิง5แล้วด้วยนะครับ น้องน่าจะเป็นอีกแคนดิเดตหนึ่งที่มีลุ้นตำแหน่งเซนเตอร์เช่นกัน นะครับอ่ะ เมื่อวันเกิดทั้งทีเราก็ต้องมาสรุปผลงาน ของน้องกันหน่อยนะครับตั้งแต่เข้าวงมานะครับ ก็ น้องก็ เข้าวงมาก็ เป็นสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 เนาะแล้วก็อยู่ใน member ที่ อยู่ในกลุ่มที่ อาวุเขาเรียกอะไรมีอายุ มาก อยู่ใน อันดับต้นๆของวงอะเนาะถ้าไม่นับออมกับรีน่าน้องก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับฟอร์จูน มีน้องแล้วก็นีน่านะครับ3คนที่เป็นพี่โตของรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> พอเข้ามาแล้วเนี่ย น้องก็ สามารถก้าวขึ้นมาติดเซมบัสึ ในซิงเกิลแรกทันทีก็คือเพลงเชียงใหม่ 106 นะครับ นอกจากนั้นแล้วซิงเกิลแรกมันก็จะมีความพิเศษตรงที่เซมบัสึทั้ง 16 คนก็จะอยู่ในเพลงรองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CGM48 หรือว่าเพลง โอเนไกวาเลนตินนะครับ ก็ ถือว่าฮอตฮิตติดลมบนทันทีตั้งแต่ เปิดตัวมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่2เนาะผมไล่ในวงก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปงานนอกวงกันอีกทีนะครับซิงเกิลที่2 Melon Juice เนี่ยน้องมามิงก็ยังมีรายชื่อติดอยู่ ในกลุ่มเซมบัสึอีกเช่นเคยนะครับ ในเพลง Melon Juice นั่นแหละนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีชื่ออยู่ในเพลง ดาเรกาโนตาเมนิด้วยนะครับ ก็ ถือว่าฮอตมีงานยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ก้าวล่วงมาถึง ซิงเกิลที่3นะครับ ก็มีชื่ออยู่ในติดอยู่ในเพลง มะลินะครับ เพลง หลักของซิงเกิลที่3รวมถึง เพลง Chain of Love ด้วยนะครับ เพลงรอง นะครับ แล้วก็ ซิงเกิลที่ 3 มีเพลงอะไรอีก <laughs> มะลิ Chain of Love แล้วก็ <laughs> ลืมเพลงนี้ไม่ได้ ลืมเพลงนี้ไม่ได้ ถ้าลืมนี่แย่แน่เลยนะครับ ก็คือเพลงบ้านแห่งหัวใจนะครับ ที่ น้อง มามิงได้เป็น center นะครับ ก็ว้าวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีนึงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ในอัลบั้มที่ 1 ของวง CGM48 นะครับ อัลบั้มAN Pleasure เนี่ยน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลัก AN Pleasure ด้วยนะครับ รวมถึงเพลงพิเศษก็คือเพลง มะลิในเวอร์ชันร้องประสานเสียงนะครับ แล้วก็ ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่ 4 มาเอชิกะมุกะเนะนะครับ น้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเซมบัสึในเพลง มาเอชิกะมุกะเนะเช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองด้วยนะครับ ก็คือเพลงนิชิโนะเรชะ รถไฟสายรุ้งนะครับ ก็ ถ้าสังเกตกันดีๆ ก็คือน้องมามิงเนี่ยมีรายชื่อ ติดเซมบัสึมาทุกครั้งไม่เคยหลุดเลยนะครับ ก็อยู่ในกลุ่ม 8 นางฟ้าที่ อย่างที่บอกแล้วครับ มีรายชื่อติดเซมบัสึของวงทุกครั้งไม่หลุดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีผลงานเพลงกับวง BNK48 ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าไปมีผลงาน รวมอยู่ได้อย่างไรก็ต้องบอกว่ามันมาจาก งาน General Election นะครับ ที่เขาจะให้แฟนคลับโหวตกัน แล้วก็ น้องก็สามารถก็มีรายชื่อติดอยู่ใน งานได้ด้วยนะครับ อย่างครั้งแรกเนี่ย General Election ครั้งแรกน้องก็อยู่ในกลุ่มของ Next Girl นะครับ ก็มีรายชื่ออยู่ใน เพลง Wing 3 ครั้งนะครับ ก็ น่ารักสดใสเลยนะครับ แล้วก็ งาน General ครั้งแรกที่น้องลงสมัครคืองาน General ครั้งที่ 2 ของวงนะ แล้วก็งาน Generation ครั้งล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพนักงานอย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ น้องมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มเซมบัสึเลยนะครับ ก็ได้อยู่ในเพลงBelievers นะครับ ก็โอ้โห เห็นผลงานแล้วแบบ ว้าว น้องผลงานเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วยังไม่พอนะครับ น้องก็ยัง ได้ทำโปรเจกต์พิเศษกับ member ในวง จำนวน 3 คนแล้วก็รวมกับ member ของ BNK48 อีก 3 คนอีกก็คือโปรเจกต์ Indie Camp นะครับ ที่ เขาจะให้ member ร้องแต่งเพลงเองร้องเพลงเองทำแทบทุกอย่างแทบจะเองหมดเลยนะครับ ก็น้องก็แต่งเพลงพร่ำเพรื่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ไปว่ากันในรายละเอียดกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับ น้องจะมีผลงานการแสดงและจะเข้าฉายเร็วนี้แหละก็คือภาพยนตร์เรื่อง Cheese Sister นะครับ รอดูกันได้เนาะน้องแสดงคู่กับน้องคณิงนะครับอ่ะมาว่ากันในเรื่องของความประทับใจในตัวของน้องมามิงกันดีกว่านะครับ ถ้าพูดเรื่องไอ้ ความสวยน่ารักนะมันอยู่แล้วนะครับ น้องน่ารักเป็นเด็กที่หน้าตาดีน่ารักคนหนึ่งเลย แต่ผมว่ามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ น้องมามิงได้สร้างความประทับใจให้กับผมมากมายเลยนะครับคนอื่นรู้สึกอย่างไรก็เขียนมาได้นะครับอ่ะเรื่องแรกเลยก็คือ อ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้องมามิงเนี่ยเป็นคนที่ นิสัยค่อนข้างอินดี้พอสมควรนะเนาะแต่ว่า สิ่งที่ผมประทับใจในตัวของน้องมามิงคือน้องถึงน้องจะเป็นเด็กอินดี้อินดี้อย่างเงี้ยแต่น้องไม่แบบ อินดี้จนหลุดโลกอินดี้จนไม่สนใจใครจนไม่แคร์ใครอินดี้ แบบ อ่ะอย่างที่เราเห็นกันอ่ะพวกที่ชอบพูดว่าเป็นอินดี้อินดี้จะเป็นแนวแบบ ไม่ยุ่งกับใครไม่สนใจใครไม่แคร์ใครกูอยากทำอะไรก็ทำคนอื่นเดือดร้อนเปล่ากูไม่สนเลยแต่แล้วก็พยายามบอกหาคำมาบัญญัติศัพท์ว่ากูเป็นอินดี้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ อินดี้มันชอบทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองแหละ มีความคิดแปลกๆเป็นของตัวเองแหละแต่ว่ามันต้องไม่เดือดร้อนผู้อื่นด้วยนะครับมันต้องใส่ใจสังคมด้วยซึ่งน้องมามิงก็เป็นเด็กอินดี้แบบดีๆแบบนี้เนี่ยแหละนะครับก็ ชื่นชอบมากๆนะครับอ่ะมาต่อกันที่ เรื่องที่สองอันนี้ผมก็ชอบมากเช่นกันก็คือน้องมามิงเนี่ยเป็นคนที่รักและผูกพันกับธรรมชาตินะครับน้องเป็นคนที่ ชอบตอนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยน้องก็ชอบไปเดินเทรลเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติใช่ไหมครับพอกลับมาเมืองไทย มาอยู่วง CGM48 แล้วเนี่ยก็มีรายการ ที่เขาพาน้องไปท่องเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ชอบก็ไปอีกนะครับก็ต้องบอกแหละว่าธรรมชาติมันหล่อหลอมทำให้มามิงเป็น เด็กที่จิตใจดีเป็นคนที่ นิสัยดีใจเย็นแบบนี้นะครับเราจะไม่ค่อยเห็นมามิงว่าใครต่อว่าใครด่าใคร หรือพูดแซะใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะไม่เคยเห็นมามิงทำตัวแบบนั้นเลยแต่มันจะมีครั้งเดียวแหละที่น้องออกมาว่าใครแรงๆก็คือตอนที่งานแฟนมีตของวงนะครับที่ คนเก็บงานน่ะไม่รู้ไปดีลกันยังไงนะครับทำให้ทีมงานไปดีลยังไงก็ไม่รู้ทำให้เขาเก็บงานแล้วก็ทำงานศิลปะของน้องพังน้องก็ มาร้องไห้พูดต่อว่าคนที่ทำในไลฟ์นะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยนะน้องต้องระบายบ้างแหละเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรน้องก็ต้องออกมาระบายชี้แจงกันบ้างซึ่งอันนี้ผมอยู่ข้างน้องนะครับอ่ะมากันที่เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่น่ารักน่ารักอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการที่น้องเป็นคนชอบกินมังสวิรัตินะครับถามว่ามันคืออะไรนะครับก็ต้องย้อนกลับไปในรายการ CGM48 Senpai นะครับมันจะ มีฉากนึงแหละที่น้อง นั่งอยู่บนโต๊ะที่หอนะครับแล้วก็คุยกล่องข้าวอยู่ซึ่งยุคนั้นนะเป็นยุคที่ member ของวง CGM48 ทุกคนเขาจะมี วงเขาจะมี ข้าวกล่องมาบริการน้องๆอยู่นะครับทุกเช้าทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงซ้อมเต้นแหละแล้วก็ ซ้อมเสร็จแล้วมั้งหรือช่วงพักอะไรก็แล้วแต่แหละนะครับมามิงก็มานั่งค้นเข้ากล่องนะครับเพราะว่าน้องคนกินมังสวิรัติแล้วก็ทีมงานก็หาข้าวมาให้ก็ต้องจะแยกให้ใช่ไหมครับว่าอันไหนมังสวิรัติของมามิงอันอื่นก็เป็นของน้องคนอื่นกันไปแต่ว่าวันนั้นคิดว่าหน้าทีมงานน่าจะลืมเขียนนะว่าอันกล่องไหนเป็นของมามิงใช่ไหมครับ ทีมงานน้องมามิงเนี่ยก็จะมานั่งค้นทีละกล่องเปิดทีละกล่องเลยว่าอันไหนเป็นของฉันอันไหนเป็นของฉันนะครับซึ่ง จริงๆอ่ะน้องไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะถ้าแบบทำตัวชุยๆหน่อยนะครับไม่แคร์ใครหน่อยเนี่ยก็ ซ้อมเต้นมันเหนื่อยแหละมันก็ต้องหาอาหารที่เป็นโปรตีนเนื้อสัตว์เข้าร่างกายใช่ไหมแต่น้องก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ฉันบอกพี่เขาแล้วนี่ทีมงานเขาแล้วนี่ว่าฉันจะกินมังสวิรัติใช่ไหมครับน้องก็ ต้องหากล่องของน้องให้เจออาหารมังสวิรัติของน้องให้เจอนะครับเพราะว่าถ้า มั่วๆหยิบกล่องคนอื่นไปกินอย่างเงี้ย โอเคน้องอร่อยแหละแต่ว่าคนอื่นเขา ที่เขาอยากชอบเขากินมังสวิรัติไม่ได้เขาชอบกินเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะรู้สึกแบบไม่อิ่มท้องอะไรเงี้ยมันก็เดือดร้อน member คนอื่นอีกนะครับผมก็ชื่นชมในจุดนี้ของน้องมามิงบ้างมากนะครับน้องดูเป็นคนแคร์คนอื่นมากๆเลย นะครับแล้วก็มากันที่เรื่องต่อไปมากันที่ผลงานเพลงบ้างที่ติดค้างเอาไว้นะครับก็เรื่อง ครั้งแรกที่น้องได้เป็น center เลยก็คือเพลงบ้านแห่งหัวใจนะครับที่ ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่มันซึ้งมากๆนะคือตอนที่ลีน่าประกาศว่ามีเพลงนี้เนี่ย ผมก็ไป search เลยนะไป search เลยอ่ะอนาตากาอิเตคิวเคเรคลาคละอะไร ลิ้นพันอานาตากาอิเตคูเรตาคาลานะครับต้องลองทำนองนะครับผมก็ไป search เพลงเนี้ยดูนะครับว่าของ AKB48 เป็นยังไงนะครับก็เจอในเวอร์ชัน theater มั้งหรือเวอร์ชันคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือ member ตอนนั้นระดับ top เลยนะคากามินะยูกินลินซัชชิ มายุยุอะไรเนี่ยพวกตัวระดับตำนานของ AKB48 อ่ะร้องเพลงนี้กันแล้วร้องไปก็ร้องไห้ไปอ่ะคือแบบเราดูแล้วก็เฮ้ยแสดงว่าเพลงนี้มันความหมายมันต้องดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าความหมายมีกับการ เชื่อมโยงกันระหว่าง member กับแฟนคลับใช่ไหมครับเราก็แอบว่า ตอนนั้นน้องมามิงก็ยังไม่เก๋าพอเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเฮ้ยมามิงจะแบกรับเพลงนี้ได้ไหมสรุป พอวันเปิดตัวเพลงนี้นะครับในซิงเกิลที่3น้องขึ้นมาร้องเป็น center แล้วก็มีเพื่อนๆอีกรวมกัน25ชีวิตเนี่ยร้องเพลงนี้ด้วยกันแล้วแบบ ร้องไปน้ำตาไหลไป member นะตัวผมไอ้คนดูก็ร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนกันนะครับซาบซึ้งประทับใจมากนะครับมามิงนำเพื่อนได้ดีมากๆจริงๆทำให้เพลงนี้มันกลายเป็นเพลงระดับตำนานอีกเพลงหนึ่งของ 48 Group Thailand เลยก็ว่าได้นะครับก็น่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็มากันที่อีกหนึ่งผลงานที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ เพลงพร่ำเพรื่อในโปรเจกต์ Indie Camp ที่น้องมามิงแต่งนะครับก็ต้องบอกว่า อ่ะณเวลาแรกที่อยู่ในช่วงคุยงานเตรียมงานกันเนี่ย น้องเอาเพลงเนี้ยมาร้องให้ฟังแล้วเราก็นั่งดูคลิปกันไปใช่ไหมครับน้องว่า ที่นี่อยู่ตรงนั้นมันคือแก้วชาร้อนแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบบ เพลงอะไรวะเฮ้ยมามิงจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอแก้วชาร้อนอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอหรือยังไงนะครับก็คือผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงอินดี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะอะไรมันคือดีหรือไม่ดีแต่เราก็ รู้สึกงงๆอะว่าเอ๊ะแก้วชาร้อนเลยอะไรอย่างนี้เหรอแต่ว่า พอไปเรื่อยๆนั่งฟังไปเรื่อยๆพอมันเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์เนี่ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยเพลงมันดีว่ะ โอเคเลยนั่งฟังมันก็โอเคดูเป็นอินดี้สมกับ โปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์จริงๆนะครับแล้วก็ พอมี MV ออกมาโอ้ว้าว MV สวยเว้ยโชว์ความเป็นมามิงมากๆนะครับความอินดี้ของน้องนะแล้วก็ พอคอนเสิร์ตอินดี้แคมป์ไม่ได้ดูเสียใจมากนะครับก็ เห็นเขาว่ากันว่าแบบมามิงสุดจริงสุดจริงงานนี้พร่ำเพ้อเวอร์ชั่นคอนเสิร์ตเนี่ยสุดจริงต้องไปดูให้ได้นะใครพลาดนี่เสียใจตายเลยนะครับก็รอแบบว่า แล้วเราจะได้ดูน้องโอกาสไหนอีกว่าคอนเสิร์ตจะมี restage หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็มีโอกาสได้ดูน้องแสดงสดๆในงาน Request Hour นะครับก็ โห ประทับใจอ่ะน้องแบบ เป็นอีกคนที่เอาคนดูทั้งฮออยู่นะน้องคนร้องคนเดียวแล้วเอาคนดูทั้งฮออยู่เลยน้องแบบอินดี้มากอยากทำอะไรก็ทำอ่ะอยากจะมานั่งห้อยขาตรงบนเวทีอยากจะนอนร้องอะไรอย่างเงี้ยแบบทำหมดแบบดูอิสระดูเป็น แบบอินดี้มากๆอ่ะนะครับก็ประทับใจจริงๆกับเพลงนี้กับการแสดงของน้องมากๆนะครับก็ นี่ก็คือผลงานของน้องมามิงทั้งหมดที่ผม ประทับใจนะครับแล้วก็เชื่อว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยน้องก็จะมีผลงานดีๆออกมาให้เราชื่นชมกันอีกนะครับก็ มากันที่ช่วงอวยพรดีกว่านะครับก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องมามิงมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่ง สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้นะครับขอให้ ติดเซนเตอร์สื่อต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้เป็น center เลยขอให้มีงานแสดงเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ขอให้มีคนดีๆมารักแล้วก็ชื่นชมหนูเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ